สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bloodfield หรือก็คือทุ่งเลือดนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมเวอร์ชัน demo นะครับที่เปิดให้เล่นบน Steam เป็นเกมของเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะครับ เป็นประเทศเวียดนาม ก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนแล้วก็เรากดเริ่มกันเลยดีกว่าปะ
Ông bà mình có câu
ตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นซับไว้ให้ นะครับถือว่า
thiện lai thiện báo,
เป็นการให้เกียรติคนพากย์นะครับพากย์ดีมาก
ác giả ác báo.
ด้วยนะ
Ai làm điều ác rồi cuối cùng cũng sẽ phải nhận lấy hậu quả cho tội lỗi của mình. Hồi đó ở dưới quê tao, người ta hay truyền tai nhau về cái chết oan của một cô gái.
เอาแล้ว เราลืมตามมาในบ้านแห่งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นกระท่อมปะมีเอกสารให้อ่านด้วย กดอ่านเลย เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ อ้าว อ้าว มันไปอยู่ไหนแล้ววะ อ้าว ผมกดเก็บแล้วมันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ อยู่ในกระเป๋าเหรอ แล้วกระเป๋า กระเป๋าผมอยู่ไหนอะ เอาใหม่ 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 รีเกม รีเกม โอเคครับ คือผมไม่รู้นะครับว่ากดอ่านมันต้องกดตัว R นี่ไงไปกด E เฉยเลย เป็นข่าวนะครับ เป็นคดีที่น่าสงสัยเกี่ยวกับสามีนะครับ ที่ฆ่าภรรยาของตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับโศกนาฏกรรมภายในครอบครัวที่เกิดขึ้นตอนรุ่งสาง พบศพของภรรยาอยู่ข้างศาลแล้วก็มีมีดอยู่ข้างๆเป็นหลักฐาน สามีนั้นแขวนคอตัวเองที่บ้านนะครับ ในวันถัดมา เป็นการเล่าเหตุการณ์จากพี่ชายของเหยื่อ สาเหตุของคดีนี้ยังอยู่ภายใต้การสืบสวน โอเค กดเก็บเลย หุยใครอะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มมา เริ่มมาไม่ถึงนาทีหายไปแล้ว มีขวานด้วยนะครับ เอาจริงผมว่าเก็บขวานไปได้ไหม เอาแบบไปเป็นอาวุธป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ อันนี้หมู่บ้านอู้เสียงเดินยังขนาดนี้ <laughs> เสียงผีหลอกมันจะขนาดไหนวะเนี่ย มีกระบือนะครับ มีลูกกระตาปะเหมือนไม่มีเลย มีไก่ตรงนู้น เราเดินดูรอบๆนะครับ มีต้นมะพร้าวใช่ไหม น่าจะเป็นแถวชานเมืองนะครับ ข้างหน้ามีสิ่งปลูกสร้างที่ว่าเหมือนกำแพงเหรอ กำแพงวัดไหม อะไรอย่างนี้ อุ๊ย อะไรอ่ะ ใครเดินผ่านอ่ะ เดินดีๆไม่ได้นะครับ คานโคตรไวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเรา ตัวเราหอบมากเลย มีธูปอยู่นี้เป็นศาลเจ้าไหม มีเสียงหมาหอนด้วย ไหนหมา ไม่เห็นมีเลย อุ๊ยอุ๊ยต้นกล้วยอ๋อสิ่งปลูกสร้างตัวนี้น่าจะเป็นบ้านปะ บ้านของใครสักคนนะครับ เสียงอะไร เอ้า โดนขัง เอาแล้ว ศาลเจ้า ใช่ไหม เขาเซ่นไหว้อะไรอ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นมีอะไรเลย บ้านหลังนี้มี มียันมีอะไรแปะไว้ด้วยนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว jump scare อีกแล้วเหรอ ปิดประตูนะครับ ปิดปิดแล้วปะปิดไม่ได้ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าแปดสาม เป็นปฏิทินนะครับ ไม่มีอะไร มีเอกสารตรงนี้ กดอ่านขึ้นมาดู ยาที่ให้กำเนิดลูกชาย คุณจะต้องปลูกพืชการแพทย์ที่ฉันให้ไปในสวนใกล้ๆกับที่ภรรยานอนนะครับ สิบสาม วันต่อมา คุณจะต้องเก็บเกี่ยวใบไม้เหล่านั้น แล้วก็บดมันให้เข้าที่ จากนั้นก็ต้มมัน แล้วก็นำไปให้ภรรยาของคุณดื่มทุกๆวันสำหรับ หก เดือนแรก ฉันการันตีเลยว่าจะกำเนิดบุตรชายที่แข็งแรงแน่นอน จากชาแมนตู่ใช่ไหมชาแมนตู่ เป็นหมอผีนะครับ โอเค กด E take มา ปลูกเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะขาดสมุนไพรนะครับ สมุนไพรหายไป อืม ที่เนี่ยเหรอ อันนี้บ้านของคนคนนั้นใช่ไหมที่อยู่ในอุ๊ยเมื่อกี้อะไรมือ โอเค อันนี้เป็นขาดไอ้นี่นะครับ พืชบดที่ใช้บด โอเค เขาบอกว่าปลูกใกล้ๆกับที่ภรรยาใช้นอนเหรอ ที่ไหนอะอันนี้ปะเขานอนแถวนี้เหรอ อุ๊ย อะไรอะโอเค เก็บมาเลย เป็นพืชนะครับ พืชพืชสมุนไพร โอเค ก็นำไปบดในที่ที่เขามีให้บด เอ้ย มีเอกสารตรงนี้นะครับ เป็นจดหมายอีกแล้ว อ้าว ผมกด e take ไปอีกแล้วว่า มันไปอยู่ไหน อ๋อ มันไปอยู่นี่ โอเค อันนี้ใช่ไหมอ๋อ letter อันนี้ กดอ่านได้ โอ้โห ไอ้รอบก่อนหน้านี้คือผมกดเริ่มเกมใหม่เลย ถึงที่รักนะครับ นี่ก็สองเดือนแล้วที่เธอตั้งครรภ์ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย หมอผีบอกว่าลูกของเราจะต้องเป็นผู้ชายอย่างแน่นอน เขาจะต้องเป็นเด็กที่แข็งแรง ครอบครัวของเราจะรักหลานที่มีเกียรติคนนี้ หลังจากที่งานเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะส่งคำขอเพื่อที่จะกลับบ้านและไปอยู่กับเธอสักสองสามวัน ขอให้ทั้งคู่อยู่อย่างสุขภาพดี รักคุณจากน้ำใช่ไหม น้ำหรือแหนม น่าจะชื่อน้ำนะครับ เป็นสามีใช่ไหม โอเคนำไปบดเลย บดให้เข้ากันนะครับ เพื่อใช้เป็นผงเนี่ย ผงที่บดอย่างเข้าที่นะครับ โอเค แล้วก็นำไปต้มเลย โอ้โห เสียง เสียงโคตรดังอะดังอะไรขนาดนั้นน่ะ เบาเสียงอะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรทำไมให้กุญแจมา เป็นกุญแจสีน้ำเงินนะครับทำไมบดยาแล้วได้กุญแจ แปลกๆ กุญแจใช้กับอะไรเอ่ย ข้างนอกนี้ไหม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะใช้กุญแจดอกอื่น อันนี้ไง โอ้โห สีน้ำเงินมาเลย เปิดเลยอย่างนี้ โอเค ไปได้ใช่ไหม หันซ้ายหันขวา กด Open Open อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ข้างหลังเรา ไม่มีตัวอะไรนะ อย่านะ อย่าเชียวนะ เสียงอะไรอะเหมือนหายใจรดต้นคอ รู้สึกขนลุกนะครับ ดูบรรยากาศไป อีกแล้ว อะไรเนี่ย จะมีอะไรข้างหน้าไหมอะอย่าเพิ่ง jump scare นะไม่พร้อมนะ มีอุ้ยเด็กร้องอันนี้น่าจะเป็นเด็กตายทั้งกลมไหม แบบภรรยาก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็ลูกก็เสียชีวิตอาจจะเป็นเพราะชาแมนตู่ก็ได้คนชื่อตู่มันไม่น่าไว้ใจนะ <laughs> จะโดนอะไรบ้างวะเนี่ย เหมือนกลับมาที่เดิมป่ะตอนต้นเกมมีหมาด้วยครั้งนี้ สวัสดี ว่าไง Mister Good Boy ไม่ทำอะไรใช่ไหมเขาเห่าใครอ่ะ ไม่มีนะ โอเคกลับมาบ้านหลังเดิมนะครับที่เราเพิ่งเดินออกมาเลยเนี่ย ปิดอีกไหมอ่ะปิดมาปิดมาพร้อมเออโอเค ครั้งนี้มันจะแบ้ออกมาไหมถ้าจะแบ้แบ้ออกมาเลยนะกั้นหายใจแป๊บ ไม่มีโอเค ดูปฏิทินก่อนสิบห้าตุลานะครับโอเคมีไม้ขีดให้ เอาไว้ใช้ทำอะไร เอกสารอีกแล้วนะครับ ถึงที่รักนะครับฉันจะถึงบ้านในสัปดาห์หน้าลูกของเราก็จะเกิดในอีกไม่กี่สัปดาห์จำเอาไว้นะให้ใช้ยานของหมอผีตู่นะครับที่มอบให้กับครอบครัวของเรานี่มันสำคัญเป็นอย่างมากที่จะทำในสิ่งที่เขาบอกลูกของเราจะต้องฉลาดและจะต้องเป็นเกียรติแก่วงตระกูลจำเอาไว้นะ ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลลูกของเรารักคุณจากน้ำ โอเค ก็ดูเป็นสามีที่รักนะครับแต่ว่าอาจจะมีเคสที่หมอผีไม่ถูกต้องตลอดไปหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเครื่องรางจะหายไป เครื่องรางใช่ไหม amulet นี่น่าจะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีนะ มีจดหมายให้อ่านอีกแล้วเครื่องรางที่ให้กำเนิดบุตรชายมันมีผลที่แรงมากฉันจะส่งต่อสูตรลับนี่ให้กับลูกศิษย์เท่านั้นให้เผาเครื่องรางนี้หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ไว้ในน้ำแล้วก็ให้ภรรยาดื่มนะครับจากหมอผีตู่ โอ้โห ลำบากเราหายอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหมนี่อะไรเปิดได้ดูตรงนี้ก่อน อ๋อนี่ไงเครื่องราง เครื่องรางที่ว่านี่ก็เป็นไอ้นี่นะครับ เป็นยันเนาะ ไป อย่างนี้เราก็เผาได้เลยปะ จะมีอะไรเปล่า อ่านี่ไงโอเคแล้วก็เบิร์น โอ้โหเสียงจุดไฟก็ดังเลยเนี่ย โอเคเผาเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อ มีอะไรปะไม่มีหรอ เกือบตกใจนะครับถ้าเกมไม่แหลกซะก่อน <laughs> มีตัวเลขขึ้นเหรอ ตัว I แล้วก็เลขหนึ่งอันนี้เป็น I สามตัวนะครับแล้วก็เลขหกใช่ไหม น่าจะเป็นเลขโรมันนะครับ I เท่ากับหนึ่ง เป็นการเรียงเลขหรือเปล่าเนี่ย ไอ วี เท่ากับสี่ มีกล่องเหรออ๋อเป็นกล่องใส่รหัสนะครับ โอเคเราอาจจะต้องดูข้างนอกก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันมีให้ใส่กี่ตัวเลขอะเมื่อกี้อุ๊ย อะไรอะ สายตาที่จ้องมอง ช่วยบอกที มีเลขเก้าตรงนี้เป็นเลขสองนะครับมาถึงเลขโรมันนะน่าจะเป็นการเรียงลำดับ อ่าเลขแรกอยู่ไหนนะ โอเคหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแล้วก็หก หนึ่งเก้าหกห้า โอเคใช่ละ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่เอานะเกมบั๊กเหรอเกมบั๊กใช่ไหมเอ้าเกมบั๊กเหรอครับเนี่ย ตายแล้ว อย่าบอกนะว่าให้ให้เราไปเล่นใหม่อ่ะใช่ไหม โอ้โห เอาเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มใหม่มันสองรอบนี่แหละก็เข้าใจได้นะครับคือมันเป็นเวอร์ชัน demo นะครับยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับก็อาจจะมีบั๊กอะไรบ้างแต่ผมไม่คิดว่าผมจะเจอดิ <laughs> รู้สึกว่าพักหลังมานี้ผมเล่นเกมอะไรก็ติดบั๊กตลอดเลย โอเคข้างหน้าอุ๊ย โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย เอ้าอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> เอ้า บั๊กอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้ว เริ่มใหม่รอบที่สามใช่ไหมเนี่ยโอเคครับเรามาถึงตรงนี้แล้วน่าจะได้เล่นต่อละหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะลืมตัวเลขหมดเลย หนึ่งหนึ่งเก้าหกห้าใช่ไหมหนึ่งเก้าหกห้าโอเคใส่ได้ที หนึ่ง เก้า หก โอเคแล้วก็ห้า ตรงนี้สวย ยังไงต่อยังไงต่อสิมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ข้างในเป็น หวีเหรอใช่ไหม เก็บมาได้โอเคครับเป็นหวีนะครับแล้วใครเขาใส่หวีไว้ในนี้วะเนี่ยเดี๋ยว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  อะไรเนี่ยเอาจบแล้วเหรอ โอ้ตายแล้วขอบคุณที่เล่นเวอร์ชัน demo โอเคครับจบไปแล้วนะครับคือถ้าไม่บั๊กป่านนี้คือจบไปนานแล้วนี่ผมเริ่มใหม่ตั้งกี่รอบนะสองสามรอบโอเค ก็จบไปแล้วครับกับเกม Bloodfield นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกด Like Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ